ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ วันนี้มาอัปเดตต้นทุเรียน ในฤดูหนาวนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ อากาศที่หนาวจัดมากๆนะครับ เจอลมหนาวแล้วก็อุณหภูมิที่ลดต่ำลงนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนมีปัญหาอย่างมากนะครับ ในช่วง ฤดูหนาวนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ เกิดอาการ เป็นน่าจะเป็นราน้ำค้างนะครับ นี่นะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ ดูแล ช่วงช่วงหลังๆนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ติดงานติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงด้วยนะครับ ก็เกิดอาการนี่นะครับ อาการที่เขา เจอความหนาวมากๆนะครับ ใบเขาก็จะไหม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ มีเชื้อราน้ำค้างนะครับ แล้วก็ใบเขาก็เหลืองนะร่วงลงเยอะมากนะครับเนี่ยครับเต็มเลยนะครับ อาการก็คือใบ ใบเหลืองแล้วก็เป็นราน้ำค้างด้วยนะครับ ราราแบบนี้นะครับ แล้วแล้วก็ใบเหลืองแล้วก็ร่วงลงนะครับ แต่ก็ยังมีใบ เหลืออยู่นะครับ ที่จะไว้สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ก็ มันก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ามันก็อาการก็เยอะเหมือนกันนะครับ เกิดอาการ sunburn ด้วยนะครับ นี่นะครับ sunburn แล้วก็กลางวัน แดดจัดนะครับ แดดร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ ส่วนกลางคืนนะครับ อุณหภูมิต่ำลงนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนครับ ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้นะครับ ก็พยายามที่จะ ยื้อไว้ครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ต้นนี้ แล้วก็หลายๆต้นนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ที่ปลูกใหม่นะครับ เมื่อเจออากาศหนาวมากๆนะครับ ก็ใบร่วงหมดนะครับ บางต้นก็ตายไปนะครับ อาจจะได้ปลูกซ่อมนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ใบชุดใหม่ก็ใบเล็กลงมากนะครับ จาก จากที่ใบ เคยใบใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้ใบเขาเล็กลงมากกว่าเดิมนะครับนี่นะครับ ใบเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ก็เกิดจาก อุณหภูมิที่หนาวมากนะครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะ ดึงอาหารมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่า ด้วยความอากาศที่หนาวจัดนะครับ ส่วนหญ้าก็ผมก็ไม่ได้ตัดนะครับ ก็เอาออกนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเพื่อจะให้คุมโคนด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เชื้อราไตรโคโดมานะครับ ก็เอามาหว่านลงนะลงดินนะครับ เพื่อ ทางทางดินด้วยครับ ส่วนทางใบก็ผมก็ได้เพิ่งเอามาฉีดนะครับ เพื่อเพราะว่า ก็ทำเป็นเชื้อสดนะครับ มาฉีดนะครับ ก็ไม่ได้ฉีดเป็นเดือนนะครับ ก็เพิ่งเพิ่งมาทำนะเพิ่งมีเวลาว่างนะมาทำก็เกิดอาการ โอ้ อ่า รา ราน้ำค้างนะครับ หนักมากนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ฉีดยาแมลงนะครับ ดู <laughs> แมลงกินจะไม่เหลือแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ แมลงก็มาด้วยครับ ทุกอย่างนะครับ ทั้งเชื้อรา ทั้งเชื้อรานะครับ ทั้ง อ่า อากาศหนาว ทั้งแมลง เอ่อ ทั้งใบร่วงนะครับ ใบเหลือง โอ้โห สารพัดอย่าง ทุกอย่างครับ มารวมกันฤดูหนาวนะครับ อ่า อีกอย่างก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ติด ติดงานด้วยนะครับ ก็เจออากาศแบบนี้ก็ อืม แย่เหมือนกันนะครับ ต้นทุเรียน ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับ ส่วน นี่ครับก็ต้นเล็ก ก็จะเป็นกิ่งข้างนะครับ ก็เจออาการนี่นะครับ เป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราหนักมากนะครับ ก็เพิ่งฉีดไตรโคโรมาเชื้อก็ เริ่มหยุดแล้วนะครับ ก็น่าจะหยุดลงได้นะครับ เชื้อไตรโคโรมาถือว่า ถือว่าดีดีนะครับ เอามา ป้องกันนะครับ แต่ถ้าเอามารักรักษาก็ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่า ควรที่จะ ป้องกันดีกว่านะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม